สวัสดีครับกับผมนายนพทิพย์กองศรี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ผมสนใจในการพัฒนาเด็กทั้งนี้โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ นักเรียนส่วนใหญ่เป็นนักเรียนชนเผ่า ชาติพันธุ์ปากยอ นักเรียนมีการสื่อสารทักษะต่างๆ อาจจะมีความแตกต่างตามบริบทของพื้นที่ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงนำประเด็นเหล่านี้มาศึกษาในการพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อให้เชื่อมโยงจัดการเรียนรู้ในทักษะกระบวนการของผู้เรียนตามความเหมาะสม จึงสนใจศึกษาริเริ่มพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น จึงศึกษาประเด็นท้าทาย ดังหัวข้อ การพัฒนาการสอนเรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ โดยใช้กระบวนการจัดการสอนแบบ QSCCS ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ สภาพปัญหาของผู้เรียนด้านวิทยาศาสตร์ ยังพบว่าปัญหาอย่างมากในการคิด วิเคราะห์ การแก้ปัญหา โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เนื่องจากนักเรียนไม่เข้าใจกระบวนการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งแนวทางการจัดการเรียนการสอนแบบเดิมยังไม่ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เท่าที่ควร เนื่องจากบริบทของสิ่งแวดล้อม การจัดเข้าถึงสื่อเทคโนโลยี รวมไปถึงผู้เรียนค่อนข้างการจัดการเรียนรู้หรือความเข้าใจไม่ค่อยควบคุม จึงส่งผลทำให้การจัดการเรียนรู้ต่อผู้เรียนนั้นยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ดังนั้นเพื่อให้เกิดการพัฒนาผู้เรียนที่มีต่อผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน จึงนำการพัฒนาการเรียนการสอนมีความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ โดยใช้กระบวนการการจัดเรียนการสอน QSCCS ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่นำมาประยุกต์ใช้ใน ในการสร้างความลักษณะการเล้าความสนใจของผู้เรียน รวมถึงความท้าทายความสามารถให้เกิดความเข้าใจง่าย มีภาพเสียงวิดีโอประกอบ วางรูปแบบสวยงามและสามารถฝึกได้ด้วยตนเอง อันส่งผลทำให้นักเรียน พัฒนาทักษะแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ เรียกว่าการประยุกต์ใช้เอาเกิดองค์ความรู้ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงการจัดการกระบวนการการสอนแบบ QSCCS เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญ ที่มีประโยชน์ต่อการเรียนการสอนวิชาทำให้เกิดทักษะ เพราะกระบวนการสอนแบบ QSCCS เป็นการจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนนั้นเกิดความรู้ทักษะและเจตคติตามจุดประสงค์ของผู้เรียนให้เกิดประโยชน์มากที่สุด สุดท้าย การจัดเรียนการสอน QSCS ส่งผล หรือทำให้นักเรียนนั้นมี การเรียนรู้ที่ดีขึ้น จะเห็นได้ว่า นักเรียนมีการเรียนรู้แล้วนำไปใช้ประโยชน์ สามารถถ่ายทอด สามารถอธิบาย รวมไปถึงสร้างความก้าวหน้าของตนเอง เพื่อให้เกิดกิจกรรมที่หลากหลาย ส่งผลทำให้ผู้เรียนนั้นประยุกต์ใช้ และกระตุ้นผู้เรียนในระหว่างชั้น มีการจัดการเรียนในระหว่างระดับชั้น มีการใช้เทคโนโลยีให้เกิดความสนใจ และสุดท้ายแล้วเป้าหมายก็คือสร้าง องค์ความรู้ด้วยตนเอง วิธีการดำเนินการ ให้บรรลุผล การพัฒนาการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการจัดเรียนการสอนแบบ QSCCS เป็นการให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการกิจกรรมการเรียนการสอน ด้วยการฝึกทักษะกระบวนการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ครูผู้สอน ติดตามความก้าวหน้าจากการทำแบบฝึกหัด และกระบวนการคิดวิเคราะห์ และนำไปสู่การแก้ปัญหา โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งพิจารณาจากทักษะการแก้ปัญหากระบวนการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ให้ถูกต้อง ในระหว่างการพัฒนา ครูผู้สอนนำปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกับผู้บริหาร ครูผู้สอนต่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อ ที่จะหาแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนให้ เป็นไปตามกำหนดไว้ ลักษณะของการจัดการเรียนการสอนแบบ QSCCS 1. Learning to Question การตั้งคำถาม สมมุติฐาน เป็นการฝึกผู้เรียนให้รู้จักคิด สังเกต ตั้งคำถามอย่างมีเหตุผล และสร้างสรรค์ ซึ่งจะส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความรู้ในการตั้งคำถาม 2. Learning to Search การสืบค้นความรู้และสารสนเทศ เป็นการฝึกแสวงหาความรู้ข้อมูลและสารสนเทศ จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย และส่งเสริม ให้เกิดการเรียนรู้ในการแสวงหาความรู้ 3. Learning to Construct การสร้างองค์ความรู้ เป็นการฝึกให้ผู้เรียนนำความรู้และสารสนเทศที่ได้จากการแสวงหาความรู้นั้นมาแถลงอภิปรายเพื่อไปสู่การสรุปและการสร้างองค์ความรู้ 4. Learning to Communicate การสื่อสารการนำเสนอเพื่อมีประสิทธิภาพ เป็นการฝึกให้ผู้เรียนนำความรู้ที่จากการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความรู้และทักษะในการสื่อสาร 5. Learning to Serve การบริการสังคมและจิตสาธารณะ เป็นการนำความรู้ที่ได้มาจากการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งส่งเสริมให้สังคมชุมชนของตนเอง วุฒิภาวะของนักเรียน และจะส่งผลให้ผู้เรียนมีจิตสาธารณะและบริการสังคม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ จะพบว่าผู้เรียนนักเรียนชั้นมัธยมปีที่ 3 โรงเรียนบ้านขะเนจื้อจำนวน 60 คน ร้อยละ 85 ที่เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ มีผลการพัฒนาการเรียนที่ถูกต้องและมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น เชิงคุณภาพ การปรับประยุกต์เทคนิค การสื่อสาร การจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการที่แก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ QSCCS ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านขะเนจื้อ ในการพัฒนาผู้เรียนทำให้เกิดการเรียนรู้มากขึ้น